สวย
เมืองมาน้ำไง แต่กูคิดว่าแบบเทพสมุทรแบบเก่ง
ไม่ไหว
วางทุกเกมไว้เพื่อให้แบบมึงได้ไปลบแน่อะไรเงี้ยลบแล้วมึงชนะแน่อะไรเงี้ย
เอ้ยกลยุทธ์ที่ดี
ที่จะชนะได้
ขุนศึกหงเบ้งที่ดี
หนังจูชิงดูดซับวงแหวนวิญญาณเทพประธานต้องเป็นคนที่สองที่ไปถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ต่อจากพี่ซานแน่ น่าเสียดายที่ไม่อาจเข้าร่วมการทดสอบที่หกเพื่อช่วยพวกเรา
ให้เสี่ยวไปพาข้าออกทะเลหาสัตว์วิญญาณหมื่นปีสักตัว ยกระดับพลังข้าให้ถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์
ไม่ได้ เราเอาอนาคตของเจ้ามาเดิมพันไม่ได้เจ้าน่าจะเข้าใจ สำหรับวิญญาจารย์แล้วทักษะวิญญาณที่แปดและเก้าสำคัญมากอีกอย่างถ้าผ่านการทดสอบที่หกได้ เจ้าก็น่าจะได้วงแหวนวิญญาณเทพประธานเป็นรางวัลพอดีวงแหวนวิญญาณที่แปดที่ดีที่สุด
แต่ถ้าเราไม่ผ่านการทดสอบที่หกจบชีวิตที่นี่จะมีประโยชน์อะไร
ไม่ได้นะลูกพี่ใต้
ลูกพี่ใต้ท่านไปไม่ได้นะ
จะไปเหรอ
พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ในฐานะพี่ใหญ่ และเป็นคนเดียวที่พลังใกล้จะถึงคอขวด ข้าจำเป็นต้องทำพวกเราลำบากยากเข็ญขนาดนี้ที่เกาะเทพสมุทรเพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้ถอนรากถอนโคนจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อุ้ยโคตรเท่อะ เขาจะไปเอาวงแหวนเพิ่ม
ต้องมีวิธีชดเชยให้ลูกพี่ใต้ได้แน่
ลูกพี่ใต้เสียสละเพื่อพวกเราขนาดนี้ เราต้องทุ่มเทสุดกำลัง
ทุ่มเทสุดกำลัง
แต่มันก็ต้องขนาดนี้แหละเพราะปุ้ยเซซีเลยนะ
แบ่งได้ไหมแบ่งแบบทำคะแนน เวลา แบ่งก็ไม่ได้ แต่มันสามสามวันแล้วมันจะ
ข้าเตรียมพร้อมรับการทดสอบที่เจ็ดแล้ว
เจ็ด
เสียวเสีย รับการทดสอบที่เจ็ดของเจ้า
อันนี้ได้เก้าทดสอบอ่ะสองจุด
การที่หกสู้กับโปยไซซีแล้วการที่เจ็ด
ดึงกระบี่
พระเอกกูต้องสู้กับ
ออกมา
กระบี่
โอ้โห
ถูกป่ะหกหกสู้กับโปยไซซีเจ็ดสู้กับเทพแล้วมั้งกูว่าพระเอกกู
พระเอกมีเก้า
ใช่ไหมใช่ไหม
เจ็ด เจ็ดมึงพูดถึง
การทดสอบที่หกของเทพสมุทรพวกเรามาแล้ว
การต่อสู้ครั้งนี้ก็จะคอยสังเกตการกลับแล้วนะพวกท่านต้องมีชีวิตรอดกลับมา
เดี๋ยวเมื่อไม่มีทางให้ถอย
อวยพรได้ดี
ก็ลุยให้สุดกำลังไปเลย
อวยพรได้ดี
หนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นก้าวผ่านจุดสูงสุด
ไม่หวาดกลัวสิ่งใด
ทุ่มเทเต็มกำลัง
ไม่ยอมจำนน
เดี๋ยวนี่มันอยู่
ไหลเคอร์
ครั้งแรกที่มัน
ใช่ใช่
ด่านแรก
พระเอก
พวกเจ้าเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
เผื่อได้เพิ่มพลังเผื่อตัวตัวบันไดแล้วกัน หรือเปล่า
โอกาสของพวกเจ้ามีเพียงครั้งเดียว
พวกเราเตรียมพร้อมแล้ว
ครั้งเดียว
ผ่านการทดสอบของผู้อาวุโสได้แน่
ดี
การทู
ผู้ไม่เกี่ยวข้องรับชมการต่อสู้ด้านข้าง การทดสอบกำลังจะเริ่มขึ้น พวกเจ้าระวังตัวล่ะ
เริ่มการทดสอบ
ไป
เข็มไปจิ้มนาฬิกา
ยุทธวิธีแยกหลบหนีแม้จะดูจนตรอกไปสักหน่อยแต่ผลลัพธ์ดีเลยทีเดียว เสียดาย
ก้าวที่สองตรวจจับคลื่นรบกวน
ทักษะวิญญาณที่ห้าของเซียงเซียงคือทักษะรบกวนการตรวจจับคลื่นสามารถทำให้พรหมยุทธ์เทพสมุทรสูญเสียการคำนวณทิศทางในช่วงเวลาสั้นๆในที่สุดก็ช่วยทุกคนได้แล้ว
เหนือความคาดหมายจริงๆเดิมทีคิดว่าถังซานเลือกสถานที่ทดสอบเป็นด้านล่างภูผาเทพสมุทรเพื่ออาศัยพืชพันธุ์บนภูเขาเปิดใช้เขตแดนเงินครามของเขามาควบคุมการต่อสู้
ไม่จ้าหนีจ้า กูหนีจ้ากูไม่อยู่จ้า
หนีให้ได้หนึ่งการทูบเหรอ
ก็คือทุกคนต้องทนแรงกดดันของโป๊ยไซซีให้ได้ หนึ่งการทูบทำยังไงก็ได้ให้มีคนยืนหยัดเหลืออยู่ได้คนหนึ่ง
ใช้การรบกวนคลื่นของไปเฉินเซียงสมทบกันแบบนี้ส่งผลต่อพลังจิตของข้าในเวลาสั้นๆได้จริงทำให้ตรึงเป้าพวกเจ้าไม่ได้เพียงแต่ ข้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นสักนิด
ไหนขอดูพลังของแม่หน่อยสิ แม่ไปสู้กับปีปีตรงให้หนูหน่อยขอแค่นี้
ไปเรียกกลับมากูขำพวกมึงบินทำไม วนแน่เลย
ไม่ต้องจับทีละคนกูจับทุกคนจ้ะจบอย่างเงี้ยแม่บอก แม่หนูขอร้องไปสู้กับปีปีตรงให้หนูหน่อยหนูขอแค่นี้ พลังแม่เยอะเออได้ไหม มันลดจริงปะเนี่ยหมดแล้วพักความ
พระพุทธเทพสมุทรท่านบอกว่ามายืมพลังของมหาสมุทรไม่ใช่เหรอ
มหาสมุทรนิ่งราวกระจก นางไม่ได้ยืมพลังของมหาสมุทรแต่ใช้ประโยชน์จากความชื้นในอากาศ
กูก็ไม่ได้ทำผิดกฎนี่
หลงหลงเสี่ยวเอ้า ต่อให้พวกเจ้าหนีไปไกลกว่านี้ก็อยู่ในการควบคุมของข้าอยู่ดี
พรหมยุทธ์เทพสมุทรน่ากลัวอย่างที่คิดแม้แต่วิญญาณยุทธก็ยังไม่ได้ใช้อาศัยเพียงพลังวิญญาณก็ตรึงพวกเราทุกคนไว้ได้
กดเข้าไปในหูมันจะดัง
แม้แสงแห่งเทพสมุทรจะสยบวิญญาจารย์สมุทรได้แต่กลับไม่เพียงพอที่จะสยบพรหมยุทธ์อันดับหนึ่งระดับเก้าสิบเก้าไว้ได้เขตแดนเทพสังหาร
แล้ว
เพจก็คือกู กูก็ทุ่มสุด
เพิ่มระดับมองเห็นกว้างไกลของเนตรปีศาจสีม่วงเข้าไปอีกจะรั้งนางไว้ได้นานแค่ไหนกัน
ใครทำ
นางเอก
กูรู้ว่าต้องไป
มึงก็เก่งสุดในใต้ล่าครับมึงจะยังไงอะครับ
นางสวยอะ
กูรู้
แม้พลังจิตโจมตีที่ถังซานใช้จะอ่อนหัดไปบ้างแต่อานุภาพก็น่าสะพรึงกลัวแล้วฝึกฝนอีกระยะต้อง
ทำตามแผนเดิม ขอเพียงคนเดียวอดทนได้หนึ่งก้านธูปพวกเราก็จะสำเร็จ
การจุดยังอ๋อจุดแล้วเออใช่กูกำลังคิด แต่ถัง
คืออะไรพระเอกจะปะทะหรอ
พระเอกจะปะทะเขาสวยนะ
ช่วยช่วยช่วย โอ้ยหนาวว่ะ
ดูสิ
การโจมตีด้วยพลังจิตเมื่อครู่ทำให้ท่านปัวไส้ซีถอยได้
ถังซานก็ถือว่าพลังไม่ธรรมดา
ครั้งก่อนผู้ที่ทำถึงจุดนี้ได้ เหมือนจะเป็นคนผู้นั้นจากสำนักเฮ่าเทียน คนผู้นั้นน่าจะเป็นทวดของถังซาน
พูดของถังซาน
ค้อนเฮ่าเทียนที่พวกเขาใช้นั้นเหมือนกัน เพียงแต่ค้อนของถังซานยังไม่ได้ผนวกวงแหวนวิญญาณ
เด็กหนุ่มคนนี้มีอนาคตไร้ขีดจำกัดจริงๆ
กูชอบการชื่นชม
หากในอนาคตเขาเพิ่มวิญญาณยุทธทั้งสองให้ถึงเก้าวงแหวนได้อาจจะมีพลังท้าประลองกับท่านปัวซ่ายสิ
พวกเจ้าคิดว่าการทดสอบหลังจากนี้ของเขา จะสามารถเอาชนะท่านปัวไส้ซีได้หรือไม่
ระวังคำพูดด้วยจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะทนการโจมตีท่านปัวซ่ายซีได้ อีกอย่างพวกเราไม่เคยเห็นเทพสมุทรเก้าทดสอบมาก่อนยิ่งคาดเดาเนื้อหาการทดสอบหลังจากนี้ได้ยาก
เฮ้ยอย่าน่าเบื่อนักเลยนะนี่พวกเจ้าไม่อยากเปิดโลกทัศน์เห็นพลังที่แกร่งกว่าท่านปัวไส้ซีหรือไง
ถ้าพี่ซานไปถึงระดับแบบนั้นได้จริง ต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ พวกเราก็จะมั่นใจได้มากขึ้น
เออใช่มันแบบถ้าพวกถ้า
แต่ทั้งที่รู้ว่าทุกคนไปหลบตามมุมบนเกาะเทพสมุทรเหตุใดจึงไม่ตอบโต้ใดๆหรือว่า
อุ้ย อุ้ยเขาเหมาะสมกันเนาะ
อะไร
ทวดไง
ไม่ใช่กูรู้แล้วแต่กูหมายถึงว่าคืออะไร
มันปัวบอกกูต้องทำอะไรเยอะกูแค่ยกแค่เนี้ย กูกูแค่แบบยกแค่เนี้ย <laughs> แล้วกูก็แค่เนี้ย <laughs> มันไม่ต้องทำอะไร
อะไรอ่ะ
พวกมึงมีปีกบินกันกูก็แค่เนี้ย
เจ๊
ก็มึงดูจริงปะล่ะ รับรู้ทุกอย่าง
แล้วดวงตาโอ้โห
เนี่ยคนจริงเขาไม่ต้องพูดเยอะ
เฮ้ยตัดปีกแม่เจ้า
ตัดปีกขยุ้ม
นี่
รีบตรงนี้ก็แบบว่า
เขตแดนเทพสังหารกระดูกวิญญาณขาแมงมุม นี่ จ้า
เหมือนเขาใช้ความสำคัญ
จ้า
คุณเชื่อ
จ้า
แม่บอกกูไม่สะทกสะท้านหน้าไม่มีอารมณ์อะไรเลย
เออคืออะไร
เทกูกิ้ง
คิดไม่ผิดนางเปิดการโจมตีโดยเจาะจงข้าผู้เดียวตอนนี้อยากสลัดให้พ้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เว้นแต่ว่ากายแท้เงินคำสรรพสิ่งทั้งหลาย
ใช่
ได้ทองกลืนกาย
เพราะว่าถ้าเอา
ถังซานเจ้าฉลาดมากเลือกลักษณะพื้นที่ที่ส่งผลดีต่อตัวเองมาถ่วงเวลาเอาไว้
แต่แล้วยังไงแม่ก็เดินได้อยู่ดี
ไง
แม่หนูไหว้ปีปีตรง
ประตู
สักสักที
สี่
เงินคำปีศาจกระจกแห่งดาบสูญ
ออกได้ แต่กูรู้ว่าทำไมเขาถึงโจมตีถังซานเพราะว่าถังซานเป็นตัวที่ยากสุด
ไม่เขาอาจจะอยากให้มันแข็งแกร่งไงอยากให้แข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
อ๋ออันนี้คือ
โอ้โหมึงถ้าเขาแข่งเก่งขนาด
กูบอกแล้วไม่ทำอะไรนอกจากอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
นี้
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ คิดถึงอลิสในดินแดนวันเดอร์แลนด์เลย
เออ
เออ แต่แค่อันเนี้ยไม่เป็น
แล้วพลังคือแบบโอเวอร์มากกว่าท่านะ
แต่เป็นคนเดียวเลยนะที่ต่อสู้กับถังซานแล้วกูไม่ด่า
เออ
จริงคือกูอวยเขาโอ้โหดูดูแค่นี้ เป็นคนแรกเลยเนี่ยที่ต่อสู้กับถังซานแล้วกูไม่ว่าเขาเนี่ย ข้าคือทวดข้าคือทวดของเจ้า <laughs> ข้าเป็นพระเจ้าแข็งแกร่งที่สุด
เคลื่อนที่พริบตา
พอแล้วถังซาน
อืม
การทดสอบนี้ควรจบลงได้แล้ว
อืม ใครดูสักนะ
แต่เพื่อนข้ายืนหยัดได้นะ ทุกคนก็โดนจับไปหมดแล้ว
ไม่แต่เขาต้องเป็นเขาคนเดียว เป็นอะไร
ไปฝึกยังไงวะเนี่ย
ฮะ เป็นผีตาย ตายตัวไร้พ่าย
อะไรสักอย่างอะมึง เอ่อ อดีตอะ
ทำไม
วิชาในอดีตอะเขาเรียกว่าอะไร
เพื่อน ไม่รู้ ของจริง ไม่ใช่คนนั้นคืออะไร รวมแล้วหนึ่ง มึงเขาโหดมาก
โอ้ พระเอกก็โหดเหมือนกัน
เก น
พระเอกก็ต้องงัดพลัง
เป็นพลังควบคุมที่น่ากลัวมาก อาศัยความชื้นในอากาศทำการโจมตีติดๆกันทำให้ป้องกันไม่ได้
ถังซานนะถังซาน หากไม่ใช่พระเจ้าใช้กายสุวรรณไร้พ่ายได้ทันท่วงทีเจ้าคงกลายเป็นฝุ่นธุลีไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
ใช่ ใครดู
ฝ่ามือที่ดูเหมือนจะเบาหวิวกลับมีอานุภาพแข็งแกร่งขนาดนั้น
นั่นดิ
ใช่
ท่านปัวไส้สีภาคเพียรจนพลังก้าวหน้าอีกแล้วอย่าว่าแต่ถังซานเลย
เขาเลยต้องทำแค่นี้
ต่อให้เราเจ็ดคนร่วมมือกัน เกรงว่าคงยากจะต้านทาน
เจ็ดคนลบ
กูต้อง
แม้แต่ลมหายใจก็ซ่อนเร้นไว้แล้วหรือชั่ววินาทีเมื่อครู่นั้นเขาคิดอุบายปลีกตัวได้แล้วงั้นเหรอ
ใช่
ไอ้นั่นไงตอนที่น้อง
สามเหลี่ยม
แล้วเพื่อน
ถังซาน หวังว่าเจ้าจะมีพลังมากพอผ่านการทดสอบมิเช่นนั้นจุดจบของเจ้าจะมีเพียงความตายเท่านั้น
เฮ้ย เออแต่มันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรก
เพราะมันต้องแข็งแกร่งขึ้นไง
ที่
มีผู้อาวุโสปัวไส้ซีบัญชาการไม่น่าสำนักวิญญาณยุทธถึงไม่กล้าบุกรุกเกาะเทพสมุทรอีกเลยหากไม่มีกายสุวรรณไร้พ่ายเกรงว่าเพียงนิ้วเดียวของนางก็บดขยี้ข้าให้แหลกได้
อืม
พลังไร้จำกัดของการใกล้เคียงความเป็นเทพสินะ
ใช่ อืม
เมื่อไร้ซึ่งหนทางอื่น ก็ทำได้แค่ใช้กระบวนท่านั้นแล้ว
อะไรวนท่าอะไรเงียบสงบเงี้ยหรอ
ไม่